ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ ดอนเมืองนะครับ เป็นสถานีรถไฟ ใช้สำหรับรถไฟ ชานเมือง รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง แล้วก็รถไฟ ทางไกลนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สนามบินดอนเมืองนะครับ อาคารผู้โดยสารน่าจะเป็นขา International นะวันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลย ช่วงนี้ประเทศไทยกำลังฮอต เดินขึ้นแค่นี้ก็เหนื่อย ข้างบนคือ ทางด่วนดอนเมืองโทเว ข้างล่างคือถนนวิภาวดีรังสิต ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรนะครับ เหนื่อยแล้วก็เมื่อวานก็เพิ่ง ได้ข่าวร้ายเพื่อนที่ทำงานเสียชีวิต เนื่องจาก กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ก็ระวังรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ ออกกำลังกาย เดินแค่นี้ก็หอบ นี่นะท่องเที่ยวน่าจะเป็นเกาหลีนะเนี่ย เราน่าจะ เยอะจังเลย อ๋อ มี อัตราเขาเรียกอะไรร้านรับแลกเปลี่ยนเงิน อ๋อ ปีนี้มีคนมาเที่ยวประเทศไทย ปีที่แล้วก็ประมาณ25 ล้านคนนะ ที่เขาพูดกันนะ แต่เขาเยอะจริงๆครับผมเห็นทุกวันเลยเนี่ยเฉพาะนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเลย มาดูอะไรกันก็ไม่รู้ มาดูคนไทยมั้ง ทุกประเทศมีเหมือนกันหมดนะครับ ตึก บ้านช่องแต่ที่ไม่มีคือคน นิสัยใจคอของคนไม่เหมือนกัน มองไปข้างล่างเราก็จะเห็นแท็กซี่จอดอยู่ นะครับ ทางออกท่าอากาศยานดอนเมืองถ้าลงจากโทเวมันก็เลี้ยวเข้าเลยนะฮะ เหมือนผมพาเที่ยวไม่รู้จะทำคลิปอะไรอะตอนนี้ คลิปความรู้อะไรก็ไม่มีแล้ว แต่การเมืองก็งั้นๆละ ครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ลงส่งๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ